เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนคิดว่าตัวเองยาวเท่าไหร่อะเอ้ยเนี่ยวัดกันเปล่าวัดกันเปล่ายาวเท่าไหร่วัดกันเปล่าเนี่ยของผมเนี่ยยาวเท่านี้โอ้โหเลยมันช่างยาวเหลือเกินยาวกว่าหน้าอีกแม่ มันเลยมุกเลยของมันวะ <laughs> ขอลองขอลองโอเคครับผมวันนี้อยู่กับไมค์ครับวันนี้นะครับผมจะ craft อาวุธที่ยาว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 มากๆครับผมซึ่งมีหลายอย่างให้เรา craft ครับผมซึ่งอยู่นี่เอาวางโอเคของ craft ปุ๊บนี่สามารถ craft ได้หลายอย่างนะครับผมไม่ได้เป็นดาบ <laughs> แต่มองลง sword diamond ลองลอง golden apple โอ้ซึ่งมีของยาวๆให้เรา craft อีกมากกว่านี้โอ้โห <laughs> โอเคจะมาลองดูว่ามันจะยาวจริงเปล่าซึ่งผมจะมาพิสูจน์นะครับมารอบนี้จะต้อง craft ของทุกอย่างที่ยาวๆนี่บอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มีความยาวสุดในโลกนะ หมายถึงอุปกรณ์แหละไม่ใช่อะไรแหละเออเล่นมุกอะไรของ <laughs> โอเคโอเคตัดไม้ก่อนสักครู่นะฮะเราต้องการเออไป craft สิ่งที่ยาวๆมาพร้อมละผมพร้อมจะใช้ยาวสุดโลกแล้วเลย โอเคโอเคมาทีนี้ เรามา craft นี่หว่ามันเป็นนี่ครับผม long stone axe เดี๋ยวไม่ใช่มัน <laughs> อะไร craft ได้ดิเออโอเคมา craft ที่ก่อนครับผมซึ่งนี่ผมสามารถ craft long wood sword diamond ได้ซึ่ง อะไรอะมันคือดาบมันยาวยังไง โอ้ เดี๋ยว ไม่เห็นเลยเห็นแล้วทีมนะโอ้โหโอ้มัน <laughs> จะไป จะไปจิ้มใครก็ยาวเลย โอ้นี่ก็ยาวนี่ยังกับผมถึงไม้เซลฟี่เลยเนี่ยโอ้ the first I selfie เออเซลฟี่โอ้โหเต็มหน้าเต็มตาซึ่งสามารถที่จะอะไรเงี้ยสามารถโยนเสือตูกลางอากาศได้โยนได้เหรอ โอ้โห อันนี้ดาบเลย what the hell มันคือยังไงอะความสามารถคือขี้ขวาได้อย่างงี้เหรอเออมันก็อืมลองลองตีดูโอเคลองตีมันได้ได้เชียววะฮัลโหล คือเขาสามารถแบบยังไงอะ โอ้ โอ้มันสามารถที่จะเออตีตัว knockback ไปเนอะเออแล้วก็ไม่มีมันพังด้วยอย่างนี้ก็ดีดิเออแบบว่าตี monster แบบว่าแบบ <laughs> แบบว่าไม่มีมันพังเออถือว่าเป็นอาวุธที่ดีเลยแต่ว่าครั้งนี้จะไม่พอเราจะต้อง craft สิ่งที่มากกว่านี้ มันจะมีพวกขวานแล้วก็มีที่ขุดใช่ปะเราจะเอาที่ขุดมาหรือ pickaxe มาเนาะเออเดี๋ยวครั้งนี้มาเดี๋ยวลง dungeon ดีกว่าจะได้แบบว่าอืมไปตามหาพวกเพชรอะไรง่ายๆนะครับเรามีดวงถ้าน่าจะขุดเพชรนะเนาะแต่ยังเว้นจะมีเหล็กหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวต้องเตรียมไม้เยอะเลยช่วงนี้ไม้ไม่ค่อยมี เอาละโอเคเราจะมา craft นะผมมามีขวาน ลำเดี๋ยวมา stick ที่ขุดนะฮะ โอเคมีอะไรครับไหมเนี่ยยาวๆโอเคมี long wood pickaxe แล้วก็ long wood <laughs> axe โอ้โหโอเค มันจะมีอะไรมากกว่านี้ถ้าพิมพ์ว่า long ไปผมลอง ลองซึ่งอันนี้เรา craft หมดแล้วผมเหลือแค่ เหลือแค่เหล็กกับหินเนาะซึ่งยังยังไม่ craft นะครับโอเคมาเราดีกว่านี่คือ long wood axe ซึ่งมันมีความยาวแต่แต่ว่าหัวเป็นขวานเนาะ เออแต่ไม่ขวานนี่ <laughs> ความสามารถมันครับผมก็คืออ่าขุดต้นไม้อ่า my tree not like nothing ก็เหมือนขุดไม้ปกติอะ เออเอออะไรเฮ้ยไว้ดิจ้ะเดี๋ยว เอา ไว้ดิ <laughs> ไอ้ย่าลงไว้ดิไว้มันใช้ยังไงโอ้เดี๋ยวจะ โยนทิ้งเลยแต่มันก็ยาวจริงนะเอออันนี้คือที่ขุดนะความที่ขุดของสามารถคือ ขุด area ได้กว้างขึ้นเหรอขุดดิ โอ้นี่แหละของแท้ของจริงเลย เออแค่นี้แหละแล้วก็เอาขานี่มันเป็นแบบว่าที่ขุดหินนะครับแล้วก็ดาบหินเออให้มันได้อย่างนี้ดิเดี๋ยวแต่ต้องลองแบบว่าขวานขวานหินก่อนขวานหินก่อนโอเคขวานหินก่อนฟึบฟึบ โอเคมีดาบที่ขุดแล้วก็ขวานซึ่งมันจะกลายเป็นลอง ลองโอเคมี long stone เห็นนะลืมเอา stick มา ปึ๊บปึ๊บโอเคมา ปึ๊บ เป็น long stone เนี่ยผมเป็นดาบหยาบยาวแล้วก็เป็นที่ขุดยาวแล้วก็เป็นขวานยาวซึ่งอันไม้ทิ้งเลยผมมา เรียกพอดีว่าพี่มีของหินหมดแล้วนะ โอเคมาลองดีกว่าอันนี้ครับผมอันนี้เป็นลอง <laughs> ลองลองแบบยาวๆเห็นไหมยาวๆเลยซึ่งความสามารถคือตอนต้นไม้ร่วงอะ ว้าวว้าว คือไอ้ที่แถวนี้ต้นไม้หายหมดเลยโอ้ โอ้นี่ก็สบายนะครับทีนี้ลงนะเจอสบายสบายเลย เออโอ้ มันค่อนข้างที่จะอันนี้โกงเลยขุดไอเดียแบบ ดูดูอุ้ยหมดเลยอุ้ยซีดหมดเลยหมดเลยเฮ้ยเจ๋งจริงๆผมว่านี่แหละนี่แหละ อันนี้ในที่ของโลกครับแบบพร้อมแล้ว แต่อย่างเดียวคือเราอันนี้มีอาหารนะครับต่อไปคือเป็น long stone เมก อ่าจะมันมันมันจะใช้จริงๆเหรอทำไมอ่ะมันมันกว้างเลยเหรอโอ้ ยัดครกโอ้เอ้า มันสามารถขุดถ่านด้วยเหรอยัดเค คือแบบว่าค่อนข้างที่จะโกงเลยอะ ค่อนข้างโกงเลยอะ อึบโอ้โห คือมันเผาให้ออก auto เอ้ยมันจะโกงกันไปแล้ว <laughs> มันจะโกงแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะทำการไปลง dungeon ดีกว่าข้างหน้า dungeon อยู่แต่ก่อน dungeon ผมขอนี่มีดาบด้วย สามารถอะไรอันนี้อันนี้คือแบบว่าดาบที่ยาวที่สุดนะเมื่อเราฆ่า monster มันจะระเบิดก็เหรอจริงเปล่าไม่รู้ไม่เชื่อขี้โม้ว่ะ เออของจริงไอ้น้องของจริงโอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ ของจริงของจริงโอ้ย มามามีให้ซอยจุยไหมพอดีมัน <laughs> ตรงการเนื้อลง dungeon เอ้ย โอเคตรงเนี้ยระเบิดอาราฮาบ้าอาราฮาบ้า อ๋อ อาบัตตะครับโอเค เออไม่ได้เนื้อเลยเหรอโอ้แย่ว่ะไม่ได้เนื้อเลย แย่ดีไม่บูทำพิษแล้วโหย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นปะเดี๋ยวลงกันดีกว่า ด้วยเนื้ออันนี้เรื่องของเราที่ย่างไม่ขี้เกียจย่างมันไม่อยากย่างเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาลองดีกว่าเออมันขุดนี่น่าจะแบบลงเจี๊ยบเดียวเดียวได้นะครับเออแบบรีบผ่านแล้วโอเค งอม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 โอเคโอ้มีตัวให้ลองด้วย เฮ้ ก็สวัสดีครับผมโอ้ย มาแล้วเฮ้ยมีเหล็กพร้อมงี้เราเสร็จตัวเด็กอืมอืมระเบิดตุ้ม <laughs> ตัวบินเลยโอเคนะคุณได้ผมปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โอ้โหเผาเหล็กแบบ auto โอ้โหเนี่ยได้เหล็กมาห้าแล้วผมโคตรดีแบบไม่ต้องอะไรมากแค่กดเผาปุ๊บเรียบร้อยเลย เอ้ยมันมีเหล็กให้เราก็เอาดีครับผมขุดเลย โอ้ โอ้ค่อนข้างแบบโกงเลยอ่ะอันนี้แบบขุดเลยทำลาย นี่ไงไม่ต้องทำอะไรมากทำลายเลยเออนี่ไงเอามาทำเป็นฮันนู ฮันนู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 เฮ้ยเจ๋งอ่ะอันเนี้ยเนี่ยของดีแล้วผมว่าเริ่มเนี่ยคนค่อนข้างจะโกงอ่ะโอ้ยถ้าคนนี้พวกมันก็แบบอือก็แค่ทำลายพื้นที่ตรงนี้ก็ <laughs> โอ้ คือแบบทำลายล้างทุกอย่างสิ้นไปโอเคโอ้ <laughs> มันจะโกงกันไปละ บ้าจริงมีเหล็กยี่สิบหกอันโอเคมาเดี๋ยวมาครับซื้อของเหล็กดีกว่านะครับผมของเหล็กแล้วก็มีนะมีของฮันูด้วยมาเฮ้ยเหล็กเยอะจังเลยเว้ยแต่เป็นไรเราทำการคราฟไปเลย ไอ้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม้นั้นเออ โอเคผมมา เราจะเริ่มตั้งแต่อืมพิมพ์ลองไปลอง ลองไหนวะ โอเคเหล็กซึ่งเราลองคราฟของเหล็กกันนะซึ่งโอเค เหล็กก็จะมีขวานมีที่ขุด แล้วก็เป็นดาบปกติโอเค ทีนี้ พิมพ์ลองไปลอง ลองเคออกมีอยู่สามอย่างมีขวานเหล็ก แล้วก็ไม้หมด <laughs> ไม้หมด โอเคแล้วมีที่ขุดเหล็กแล้วก็มีดาบเหล็ก ไอ้ส่วนนี้ก็โยนทิ้งไปลาก่อนบาย <laughs> โอเคมีครบแล้วนะครับผมเหล็กเดี๋ยวผมขอขับด้วยก่อนเพื่อความเอ่อ ปลอดภัยในชีวิตนะครับ <laughs> เพื่อไม่เพื่อไม่ให้ผมไม่เจออะไรอะไรบางอย่างที่ อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็ได้ผมไม่ผมไม่อยากเจออย่างนั้นเนี่ยเออโอเคมีโล่ก็โอเคอยู่ ปึ๊บปึ๊บอืมแล้วก็มีหมวกอันนึงก็เดี๋ยวโอเค ปึ๊บเออมาพร้อมแล้วอืมนี่ก็พร้อม เอาล่ะคอสบ้านต่างๆเป็นไงบ้างโหนี่มันนักรบชัดๆเลยเนี่ยมีที่นี่ดาบโหดาบยานี่ค่อนข้างเท่เออตอนแรกมันยังมันมันแบบแค่แค่ยาพุ่งไปยามานี่คือแบบอันนี้เออเป็นดาบก็ยังโอเคอยู่ความสามารถเลย เอ่อ hit mob iron punch ก็คือแบบเตะต่อยเหล็กเหรอ อันนี้ก็คือที่ขุดยาวแบบเป็นสร้างวงแบบคำนวณแบบกว้างๆมากๆนี่คือคลิกขวาเพิ่มไม้บล็อกเหรอมันคือยังไง ว้าว โอ้คือคลิกขวาทำลายทำลายบล็อกทันทีเลยเหรอแต่ว่ามันก็ดีนะแต่ <laughs> มันไม่ drop บล็อกไงแต่ถ้าเราขุดเนี่ยมันจะเป็นเกิดอะไรขึ้นนะโว้ พระเจ้านี่มันควรจะโกงเลยโอ้ โอ้โอ้ my god อืมโอ้ my god โอ้ โอ้ ไม่ต้องทำอะไรเนี่ยโอ้คือแบบอืมค่อนข้างจะโกงเลยโอ้โหอันนี้เข้าสู่ชั้นอ่าชั้น <laughs> ชั้นอะไรอ่าชั้น deep stone เรียบร้อยผมมาเดี๋ยวผมต้องกำลังตามหาเพชรได้เลย คงได้แหละนะได้แหละที่ขุดโกงขนาดนี้ถ้าไม่ได้คือโคตรจะแปลกนะครับ โอเคผมลงไว้แล้ว เริ่มเข้าสู่ชั้น <gasps> นี่ไงเจอแล้วอืมเอ้ยนี่แหละสวรรค์เรียบร้อยมาสี่เม็ดนะครับเราต้องการกี่เม็ดนะน่าจะไม่อีเท่าไหร่นะครับโอ้โหแค่นี้แหละอุ้ยค่อนข้างที่โกงเลยอะโอ้โอเคพี่ <laughs> มาลองด่าดีกว่าครับผมตอนนี้เลย ฟันบล็อกแต่ก็ไม่ค่อยอะไร อืมเฮ้ยแต่แบบโอ้ยโอ้มันฟันได้ไกลมากเลยขี้โมเลยอันนี้คือ Iron Punch คือยังไงอะ คือยังไงเอ่ยฮัลโหล โอ้โห โอ้ มันเหมือนหมัดมาพันแม่นะครับคือแบบตีปุ๊บแบบโอ้โหไปปิ้ว โอ้ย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  นอกจากจะสร้างความรำคาญเนี่ยคือสร้างความชิบหายมาอีกโอ้ ฮัลโหลแต่ข้อดีคือมันทำลายบล็อกได้ผมอู้ขอบมากครับผมโอ้ยเพชรเหรอว้าว ได้เพชรด้วยเอ้ยเจ๋งจริงเก็บ <laughs> อุ้ยสองเม็ดเก็บอืม อะไรทีนี้ลองตามหาเพชรเดี๋ยวผมจะไปเจอวัดได้ดีไม่ดีกว่าไม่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 ผมไม่พร้อมสู้นะนั้นอะไร ผมใช้ขวานตีไม่ว่าขวานมันไม่มี damage ด้วยโอ้โห มันแค่ฟันอย่างเดียวอ่ะแย่แล้ว โอเคลาก่อนพวกนาย เออ อ๊บ <laughs> ลาก่อนนี่ขุดงี้เลย ฮะอะไรเฮ้ยมองอะไร เออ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  เอ้ยอย่าไปสอนเปล่า เออเออลาก่อน <laughs> เออไปทำงานอ่ะให้ทำงานดิเดี๋ยว เออทำงานสิเออผมต้องเก็บทองนะเอาไปทำอ่า golden apple นะฮะจะได้แบบว่าเป็นลอง <laughs> เป็นแบบอ่าแอปเปิลทองที่ยาวที่สุดในโลกใบนี้ ขุดเลย ไปสอนเปล่าไปสอนเปล่า <laughs> มันเป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะเกรียนเลยแบบอารมณ์แบบไปสอนเปล่า <laughs> ไปสอนเปล่าเดี๋ยวพาไปอย่างเงี้ยเออเพชรน่าจะเพียงพอนะครับผมสำหรับการค้าอุปกรณ์เพชรเนาะ แต่ในผมแบบไม่มีแอปเปิลไงหรือมีแอปเปิลวะไม่น่าจะมีครับเพราะว่าเราไม่ได้ขุดแอปเปิลเลยแอปเปิลต้องไปหาจากเบียร์มาเวเจอร์ไม่เป็นไรผมว่าภารกิจครั้งนี้น่าจะง่ายคิดนะแต่ว่าอืมผมอยากจะลองไฟ Warden ว่ะ <laughs> เออเม็ดเดียวสองเม็ดขอบคุณครับขอบคุณมากเลย ผมคิดว่าต้อง full diamond <laughs> เฮ้ยโอ้ดิคือทุกครั้งโอกาสขุดแบบมีโอกาสเจอแบบเพชรแน่นอนแบบว่าแบบอย่างละห้าสิบห้าสิบอะ โอ้โหดูมันขุดแบบค่อนข้างจะโกงขนาดอย่างท่านนี่แหละเราสี่สิบหกอะโอ้โหเอ้ยบาแล้วโอ้โหดูดิครับถ้าขุดนี่คือแบบ ผมไม่ไม่ไม่เป็นเจ้าของเหมืองเพชรอะไรเงี้ยเลยเหรอ <laughs> ไอ้คนจะโกงโอ้ยโอ้ โอ้ซิดโอ้ เอออ้อ <laughs> อะไรวะไอ้ทองไม่เก็บอืมโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าเราขุดงี้แล้วก็มันต้องมันต้องไปลงต่างโลกแล้วเลย โอ้ยเกือบลงไปต่างโลกเลย <laughs> โอ้ย คือผมยิ่งขุดยิ่งแบบยิ่งน่ากลัวยิ่งค่อนข้างน่ากลัวเลยอะถ้าขุดลงมาข้างล่างหน่อยเออถ้าขุดเงี้ย อ๋อไปทำงานเหรอ อ๋อโอเคมันยังพอกันไม่อยู่โอ้เป็นไงผมตายแล้วอ๋อขอบคุณครับผม เป็นไงผมตายแล้ว เอ้ยโอ้แต่เพชรทุกครั้งนี่ขุดนี่เจอแบบบ่อยมากเลยโอ้โหเลยเห็นไหมโอ้โหมีกี่ไปละสี่สิบแปดเม็ดโอเคเรามาเริ่มสร้างอุปกรณ์ที่ที่โกงที่สุดดีกว่านะครับผม เอาละโอเคเรามาคัดดีกว่ามีกล่องครับแล้วก็มีเอ่ออะไรที่ปัดขนขน <laughs> ช่างเถอะโอเคมันก็จะมีเอ่อนะมีดาบเพชร แล้วก็มีเอ่อที่ขุดเพชรเนาะที่ขุดเพชรที่ขุดที่ขุดเพชรแล้วก็มีขวาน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 เพชรโอเค ทีนี้มาสร้างดีกว่าครับผมอุปกรณ์ที่ยาวยาวยาวใหญ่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  ใหญ่ใหญ่คือหมายความว่าไงวะโอเค คือนี่ครับผมจะเป็นดาบที่ยาวที่สุด มันมันมันเหมือนอะไรสักอย่างแบบดูดิมันแบบ <laughs> โอเคมีดาบยาวแล้วมีขวานยาว ครับผมขวานยาวแล้วก็มีที่ขุดยาวโอ้โห มาเราจะรอดูว่ามันจะโกงแค่ไหน เล็กใหญ่ผมไม่ได้คาบนะมีเอ่อนี่ไงมีเอ่อธนูเดี๋ยวผมลองคาบธนูยาวดีกว่าผมแต่ผมไม่มีธนูนะ หรือมีวะ <laughs> เดี๋ยวก็ว่าทีนึงแล้วจะไปอ้ายมันต้องใช้สติ๊กไอ้บ้ามันจะแบบว้าย อะไรวะ โอเคผมมา หนึ่งสองสามโอเคละธนูยาวความสามารถคือยิง รู้สึกว่าจะจะหมดนะฮะเหลือแค่อย่างเดียวก็คือแอปเปิลทองซึ่งการ craft แอปเปิลนั้น มันจะต้องใช้แอปเปิลสามอันซึ่งผมไม่รู้จะเจอเก้าสามเก้าเก้าสองสามสี่โอเคพออยู่นี่พออยู่แต่ว่าเดี๋ยวแต่ว่าแอปเปิลจะเจอยังไงดิโอเคมาลองดีกว่าไอเด็กก็ไป ไม่ใช่แล้วไปอืม แต่ของมาแล้วโอเค <laughs> นี่คือดาบที่ <laughs> มันไม่เหมือนดาบมันเหมือนแบบ <laughs> มันเหมือนงูอ่ะโอเคความสามารถคือในการอ่ะ grab grab โอ้ grabbing ก็คือการโอ้ ผมกลายเป็นแบบว่าเครื่องเครื่องเครื่องอุปกรณ์สามมิติละโอ้โหมันกลายเป็นเอเลนละความสามารถก็ก็โอเคนะ แต่มันก็แค่ว่าแบบเคลื่อนที่เฉยเนาะไม่ได้มีความสามารถอะไรมากกว่านี้ต่อไปคือขวานคือ mining พัดคืออะไรอะ <gasps> ว้าวอารมณ์แบบเจ้านี่ทำลายทุกสิ่งที่ว่าเราแบบ เราทำลายเอ้ยมันก็ขุดเหมือนกันนี่ว่าเออมันก็ไม่ได้เหมือนเอ้ยก็ขุดได้อยู่แล้วเราขุดไปได้ อ๋อมันจะไม่ทำลายบล็อกแต่ดู <laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อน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 ผมว่ามันไม่ใช่ขวานละมันเหมือน <laughs> อะไรก็ไม่รู้โอ้แต่ว่าดีอยู่ครับผมคือมันมันยังไงเนี่ยมันจะไม่อ่าทำลายอ่ามันจะไม่ทำลายพวกแร่โอ้ยก็โกงดิโอ้ย โอ้ยไฟกันเท่แต่คือแบบโอ้โหแหลกแหลกนะแหลกนะ โอ้โอ้โคตรโกงมาเรามาสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับผมแต่อาหารจะหมดละฮัลโหลมีอาหารให้ผมกินไหมโอเค ซอยจุแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ โอ้ดีมันโล่งที่แบบว่า monster เกิดเลยอะโอเคที่ขุดนะครับผมมันก็ <laughs> มันไม่ได้ขุดละมันน่าจะกลายเป็นอะไรที่แบบชาวที่สุดในโลกแล้วโอเคความสามารถคือเอ่อสามารถเอ่อ just chunk is a started deep when you do คือสามารถสร้างได้หนึ่งช้างเลยเหรอคีโมลองขุดดู หนึ่งสองสามปึ๊บ โอ้ โอ้พระเจ้าเนี่ย โอ้ มันไม่ได้แค่นั้นเหรอโถ่เอ้ยดูดิมันทำให้จะโอ้โหขุดหนึ่งช้างจริงครับผมบอกเลยโอ้ได้พี่พี่เฮ้ยแล้วก็ขึ้นก็ขึ้นได้ดิโอ้หรือว่าอืมหนึ่งช้างโอ้โหดูเพชรดิหนึ่งโอ้หนึ่งโอ้โหประมาณโคตรเยอะ <laughs> โคตรเลย อย่างนี้เราสามารถสร้างช้างได้ผมคือทำสลามช้างแบบดูแร่ดิโอ้โหค่อนข้างโกงเลยโอเคผมมาลองขึ้นไปบนละถึงเวลาอิสระอึ๊บอืมวายเลย เนี่ยเวอร์ชันใหม่ก็ดีไงคือแบบแหมเอาไปเอาเอาแบบน้ำเป็นแบบเป็นลิฟต์อย่างเงี้ยเออค่อนข้างที่สบายเลยเมื่อก่อนนี่อย่างช้าช้าแต่โอเคอยู่บีบไปแล้วโอ๊ยอะไรใครยิงหึ ใครยิงใคร เฮ้ยโอ้ what เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมทำไมทำไมตัวอืม เอ้ยอะไร what are you โอ้ยแตกเลย เออขึ้นได้ดีกว่าโอ้ ว้าว สุดยอดเห็นนะความสามารถนี่คืออะไรอะช็อตช็อตช็อตอะโอ้ what โอ้นี่เป็นธนูที่โอ้ได้ที่สุดที่ฉันเคยใช้เนี่ยโอ้ What the fuck โอ้มันมันมันค่อนข้างจะโคตรโอ้ยค่อนข้างจะโกงเลยอะเฮ้ยแต่เลยเนี่ยที่เรายังไม่ได้ผมก็คือเหลือแอปเปิลครับผม เออขวามันก็ขุดไม่ได้อืม แอปเปิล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  โอ้ยโอเคผมคิดว่าเราลองไปตามหาผมว่าไปเจอผมเพื่อตามหาแอปเปิลฮะคือมันก็ไม่ได้ drop ยากแต่คือโอ้โห อุปกรณ์เครื่องสามมิติของผมโอ้ เอเลนโอ้โห มันโอ้โห ผมว่าไอเนี้ยของโกงซะ <laughs> โอ้ยน้ำตาน้ำตาจะไหลหมู่บ้านหมู่บ้านขอบ้านหน่อยหมู่บ้านหมู่บ้านขอได้ปะแอปเปิลในกล่องเลยมีเปล่าโอ้โหมันแบบ โหผมว่าโคตรจะโกงอ่ะอย่างเนี้ยยิ่งเนี่ยอันนี้ยิ่งกว่าโกงเลยหรือว่าพอผมเราเอาไปยิงในตะกอนแล้วก็เฮ้ยน่าสนใจเว้ยแต่ไปเจอยังไงแต่ที่ขุดนี่คือแบบขุดหนึ่งก็ลงทางนะว้าว โอ้โคตรจะโหดอ่ะโหดมากไอ้ขวานนี่กลายเป็นที่ขุดแล้วอ่ะโหแต่หมู่บ้านไหนอ่ะไม่ใช่หมู่บ้านเลยอ่ะเฮ้ยหมู่บ้านก็ได้แบบว่าขอร้องอ่ะจะจะไปหาแอปเปิลอ่ะหรือจะไปหาแอปเปิลในเอ่อยังไงเดีย ในพวกว่าพวกเรือร้างดีไม่แน่ใจโอ้แต่ว่าอืมค่อนข้างจะโกงเลย โคตรโคตรโกงอ่ะนี่ผมสามารถแบบไป map ได้อย่างง่ายๆอ่ะมีเจ้าสิ่งนี้คือผมทำทุกอย่างอ่ะถ้าจะเป็น god ไปแล้วอ่ะโอ้โหโอ้ โอ้ยไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยมีหมู่บ้านหรือมันไม่มีหมู่บ้านเลยโอ้ย โอ้ยไอ้หมู่บ้าน หมู่บ้านผมหน่อยแอปเปิลขุดมันไม่ขุดไม่ได้ มาแล้ว อยู่โคตรไกลอยู่แถวป่า jungle ป่าเปล่า โอเคเวลาปนเนี่ยเปิดละ หยุดทำมายาหยุดทำมายาตายส่งแอปเปิลมาให้นี่แอปเปิลของสำคัญมากเลย ทำไมต้องมาแอปเปิลมัน drop ไม่แข็งก็ได้แต่เรามาปนด้วย ว้าวเจ้าน้อยอยากสัมผัสกับความชั่วร้ายเปล่าอะไรอะฮะนี่ไง โอ้ บานหายเลยเออพี่พี่พี่ขอโทษเมื่อกี้มือพี่ลั่นโอ้โหโทษโทษโทษที่ไม่รู้มาก่อนเลยเมื่อกี้ โอ้ยมือลั่นโอ้ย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 อยู่มือศีรษะโอ้ยไม่รู้เลย โอ้ตอแหล เอาขอโทษไม่ตั้งใจโอ้แมวน้อยเจอแมวน้อยเฮ้ยผมเจอสตูคุณจ่าแล้วแต่ก่อนจะเจอผมขอหาของก่อนแอปเปิลน่ะมีเปล่า ไอ้กล่องบ้านมัน สักทีอืมโอ้ my god มันสามารถยิง one shot ได้เลยเหรอเฮ้ยขี้โม เฮ้ย ภารกิจตามหาแอปเปิลมันมันยากจังเลยบ้านแบบ ฮัลโหลแอปเปิลไม่มีเออ เอาจริงดิเอาดีเอาดีเอาดี เอาดี มันไม่มีจริงเหรอบ้านนี้มันตัวแอปเปิลกันเลยเหรอเอ้ย แย่ละหมู่บ้านนี้ไม่มี <laughs> และผมจะไปหาจากทางไหนถ้าไม่มีแอปเปิล อันนี้ก็ไม่มีอันนั้นก็ไม่มี หัวบ้านมันมัน มันจอยแอปเปิลกันเลย แย่ละ ฮึบ มันต้องมีสักบ้านดิเออ ต้องมีแหละอย่างบ้านเนี้ยมันต้องมีแหละกล่องกล่องหนึ่งมัน ฮู้ฮู้มาแล้วโอ้ มาแล้วจ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว้าวเดี๋ยวนะนั่นมันมันต้องใช่ทำแน่ๆเราเลยเย้ทำนี่อย่างสวยมีเคลในอย่างพร้อมด้วยโอ้ยมีของพร้อมแต่เรามาเฮหาเปิ้ลไม่ไปหาเพราะงั้นโอ้โห แล้วมีดูป่าเลยเจอติดกับทะเลทรายดิอ่าทะเลทรายที่นี่ขึ้นชื่อว่าต้องแบบมีของดีๆอยู่ใช่ไหมล่ะผมผมเชื่อว่านะมันต้องมีของให้ผมบ้างดีใช่ไหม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  หม่นมาก <laughs> หม่นมาก เอ้ยมันนี่จริงเออเนี่ยคนแรกของเนี่ยมันก็มีกล่องให้ผมสักกล่องดีแบบ เอ้ยเอาจริงโอ้บ้านมีเหรอ โอ้ โอ้ไอ้ต้องมีล่ะจะมีล่ะถ้าไม่มีผมผมโกรธมากเลยผมเข้าใจว่าผมผมจะให้ผมตาแดงนะไม่ไหวนะผมแบบ โอเค <laughs> โอเคถ้าขุดนี่เราต้องต้องตายแน่ๆเลย เพราะงั้นเราทำไงดี ทำไงดีให้คนหลบไปได้ <laughs> ที่คนปกติไม่มีเลย Oh my god โอเคช่างเถอะ แค่แหละ แล้วก็ แอปอืมแล้วก็ขุดออกมา เรียบร้อยแอปเปิลนะจ้าเอามีเพชรแอปเปิลแอปเปิลแอปแอปเปิลไม่มีเหี้ยเลยโอ้โอ้โห แอปเปิลโอ้ย โอเคหมดความพยายามแล้วโอเคโอเคโอเค มันก็มันมันก็แค่แอปเปิลทองอันสองสามสองสามลูกอะเออแค่แบบนั่นแหละมันก็แค่แหละ เออนั่นแหละจบนะ <laughs> จบนะ โอ้มันจะหายากขนาดไหนแอปเปิลเนี่ยที่ไม่ยากหรอกแต่แบบมันเสียเวลาโอเคมาครับเลยเป็นลองแอปเปิลซึ่งเป็นแอปเปิลที่ โอเคมันมันยาวกว่าหน้าของเบนดูดิ <laughs> โอเคเราชิมดีกว่าโอ้ โอ้ โอ้ my god ความสามารถนี่มันโอ้ นี่มี cooldown สามสิบวิด้วยนะคืออารมณ์แบบว่าผมสามารถกินได้อีกสามสิบวิข้างหน้าเหรอ ค่อนข้างคีโมเลยโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปต่อสู้กับสิ่งนั้นดูสิ่งที่มันทำให้โลกใบนี้ต้องปั่นป่วนผมต้องต่อสู้มาให้ได้เลยดูหน้ามันด้วยผมจริงจังมากหรือเปล่ารู้ป่ะโอเคปะมันไปเลยว่ะอืมแกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่อือแล้วมันเจออืมขุดอืมโอ้ what what ทำไมแกไปขโมยวะโอ้ โอ้โถ่เอ้ยออกไม่ได้เดี๋ยวโดนออกได้ออกได้ออกได้ดิเฮ้ย มาทีโอเคมาแล้วอึ๊บหืมนี่แหละธนูฉันไปเลยอึ๊บโอ้โห ฮึบโอ้โหอู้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 โชว์ ขึ้นสูงแล้วก็ยิงยิงยิง ค่อนข้างโค้งเลยอะ บินบินแล้วยิงเอาละเรียบร้อยแล้วเอาละถึงการแต่ฉันแล้วสินะ เจ้าธนูอืมยิงยิงเลย ยิงอะไรไม่กลัวไม่กลัวเอ้ยกินมันท้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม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 เฮ้ยยิงไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอโดนเหรอเดี๋ยวนะไปไหน ไปไหน โอ้เฮ้ยไม่ได้เหรอ ยิงไม่ได้โถ่เอ้ยไอ้ยิงไม่โดน เฮ้ยไอ้เจ้านี่มันไม่มีผลกับธนูเนี่ยบาจริงเชียวได้ยิงธนูฮึบ ยิงได้ยังได้ยังได้ยังได้ดิ ฮึบ เอาลองส่งดูฮึบฮึบไอ้ sniper ยิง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 มันยิงมัน ยิงยิง ยิงยิงมันไม่ตาย ไม่ตายเออ เออ เออ บ่นอะไรฮะ เออ เออมันไม่ตายคือ <laughs> เดี๋ยวคือ คือคือมันไม่ตายแต่มันหายไปเลย อะไรวะ ธนูนี่มันมีพลังขนาดเลยอ่ะโอ้ คือแบบไม่ตายแต่หายไปเลย